สวัสดีกับเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรนี้เน้นในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงมะหาดนะคะ ผงมะหาดหาซื้อได้ตามเซเว่นหาได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนในเรื่องของผงมะหาดเขาจะช่วยในเรื่อง ฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงมะหาดอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หรือใครไม่มีสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ เขาจะเป็นเนื้อผงที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ น้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ยังช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วด้วยนะคะ เป็นอาหารผิวชั้นดีเลยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ บีบลงไปเลยนะคะคน1ช้อนชากะเอาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวจนเกินไปนะคะ ค่อยหยอดนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ผงมะหาดเขาจะค่อนข้างละเอียดนะคะ ทุกคนอย่าผสมแรงนะคะ ค่อยๆคนก็ค่อยตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ทำตอนไหนได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีส่วนผสมของมะนาวนะคะ ทุกคน ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ ทุกคนให้ทาตรงแขนพับอ่อนๆ หรือตรง ใต้กรามนะคะ ทุกคนตรงไหนที่ว่าเนื้ออ่อนๆนะคะ ให้เราทาทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที ถ้าเราไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น เราก็สามารถว่าเราไม่แพ้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราผสมออกมาแล้วให้ได้ประมาณนี้นะคะ หรือจะให้ข้นกว่านี้ก็ได้เลยนะคะ ใครอยากได้ข้นกว่านี้ก็ให้เติมเป็นผงสมุนไพรลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทุกคนทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ กะเอาตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ บางคนก็ถามว่าทำไมหน้าตึงจังเลยทำไมหน้าไม่เหี่ยวหน้าไม่มีรอยตีนกานะคะทุกคน มี FC ถามมาหลายคนว่าไปทำโบท็อกมาอะไรเหรอคะทำไมหน้าไม่เห็นเหี่ยวเลย อายุเลข5แล้ว บอกตรงๆนะคะ ส่วนตัวไม่เคยทำอะไรกับใบหน้าเลยนะคะ พ่อแม่ให้มาแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทำไม่ได้ไปเติมไปเสริมไปแต่งอะไรนะคะ สาเหตุที่เราผิวไม่เหี่ยวผิวไม่ย่นไม่เป็นรอยตีนกานะคะ ทุกคนส่วนตัวจะ ดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะทุกคน ในกระปุกนี้เขาจะมีช้อนแบบนี้ให้ตวงนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนเช้าเราตื่นมา ให้เราชงดื่มธรรมดาเลยนะคะ กับน้ำเปล่าธรรมดาน้ำอุณหภูมิห้องปกติเลยนะคะ ตอนเช้าวันละ1ช้อนนะคะ เราจะมีผิวที่เต่งที่ตึงผิวไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แก่ก่อนวัยแล้วก็ผมจะไม่งอกก่อนวัยไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ ผมที่เคยร่วงไปแล้ว ผมก็จะงอกเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะไม่ใช่ผมขาวนะคะ จะเป็นผมดำนะคะ ทุกคนใครที่สนใจนาร่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ให้ทักไปที่คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ ภาษาไทยเลยนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ ส่งทั่วไทย ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดี ผิวที่ไม่เหี่ยวไม่แก่ก่อนวัยนะคะ ทุกคนไม่อยากให้หน้าติดสารนะคะ ไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ